สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกันเลยนะครับผม โดยสื่อ Football Insider นะครับประเทศอังกฤษนะครับได้รายงานว่าค่าตัวของมาเธอุส นูเนสเนี่ยอาจลดถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับหากวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยตกชั้นหลังจบฤดูกาลนี้นะครับโดยกองกลางชาวโปรตุเกสเนี่ยย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังในศึกลาลิก้าโปรตุเกสนะครับมาอยู่กับทีมวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวสูงสุดของประวัติศาสตร์ของสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับโดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยกลายเป็นตัวหลักของทีมหมาป่าโดยทันทีนะครับโดยที่เขาเนี่ยลงสนามรับใช้ทีมไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดนะครับและทำได้อีก หนึ่ง แอสซิสต์ด้วยเช่นกันนะครับแม้เพิ่งย้ายมาไม่ครบปีนะครับแต่ผลงานของมาเธอุส นูเนสเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมต่างๆนะครับโดยสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสโมสรเหล่านั้นนะครับที่ให้ความสนใจในตัวเขานะครับล่าสุดเนี่ยได้มีรายงานว่าวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยไม่ต้องการเสียแข้งคนสำคัญของทีมออกไปนะครับซึ่งเป็นเหตุผลเนี่ยที่พวกเขาเนี่ยตั้งค่าตัวของมาเธอุส นูเนสไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยรายงานได้ระบุเพิ่มว่าค่าตัวของนูเนสเนี่ยอาจจะลดเหลือเพียงแค่ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับหากพวกเขาเนี่ยต้องตกหล่นไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้านะครับโดยปัจจุบันเนี่ยวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็อยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้นนะครับขณะที่ยังแข่งมากกว่าบางทีมที่ต่ำกว่าด้วยนะครับผมสรุปแล้วเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าทางวูฟเนี่ยจะตกชั้นหรือเปล่านะครับถ้าตกไปแล้วเนี่ยมาเธอุส นูเนสเนี่ยยังจะอยู่กับทีมวูล์ฟแฮมป์ตันต่อไปหรือไม่นะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจตัวมาเธอุส นูเนสสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจ ฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ